ไทยรวมกำลังตั้งมั่น จะสามารถป้องกันขันแข็ง ถึงแม้ว่าศัตรูผู้มีแรง มายุดแย่งก็จะประหลาดไป
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมวลมหาประชาชนที่เคารพรักทุกท่าน ทั้งที่ชุมนุมอยู่ที่สวนลุมพินีแห่งนี้ และที่ชมรายการทีวีอยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้พ่อแม่พี่น้องสังเกตดูไหมครับว่าทั้ง วิทยากรหลายท่าน ทั้งแกนนำของกปปส.แต่ละท่านจะมาตอกย้ำ ยืนยัน ถึงยุทธศาสตร์หลัก ของกปปส.ว่า เราต้องการปฏิรูปก่อนการเลือกตั้งใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้วเราก็ประสบความสำเร็จ มาใน เบื้องแรกเนี่ยนะครับว่า พวกเรามวลมหาประชาชนเนี่ย ได้สื่อสารทำความเข้าใจ กับสังคม ให้สังคมเข้าใจว่า ระบบการเมืองสถาบันการเมืองทั้งตัวพรรคการเมืองทั้ง ฝ่ายนิติบัญญัติทั้งตัวรัฐบาล สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันอยู่ในสภาพที่เน่าฟอนเฟะ ไม่สามารถจะเป็นสถาบันที่ขับเคลื่อนระบบการปกครองของประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจึงจำเป็นต้องปฏิรูปประเทศก่อนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง จึงจะไปสู่การเลือกตั้ง แล้วเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย วันที่ 21 มีนาคมเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญก็ได้วินิจฉัยอีกครั้งหนึ่ง จากหลายๆคดี ของรัฐบาล ของฝ่ายนิติบัญญัติ ที่มาจากพรรคของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยเนี่ยนะครับ วันที่ 21 มีนาคม ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยว่าการเลือกตั้ง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมาเป็นโมฆะ ไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญครับพ่อแม่พี่น้องเราทราบกันดีอยู่แล้วใช่ไหมครับ เราทราบกันดีตั้งแต่เขายุบสภาวันที่ 9 ธันวาคมปลายปีที่แล้วแล้วกำหนดวันเลือกตั้ง วันที่ 2 กุมภาพันธ์ว่ายังไงก็ไม่สามารถจะดำเนินการเลือกตั้งได้เนื่องจากมวลมหาประชาชน ไม่ เห็นด้วยกับการเลือกตั้งก่อนการปฏิรูป แล้วสุดท้ายมันก็ออกมาอย่างที่เราได้มองเห็น ล่วงหน้าแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ ผลของคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ ที่ให้การเลือกตั้ง เป็นการเลือกตั้งที่โมฆะไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญเนี่ย พ่อแม่พี่น้องครับเท่ากับสถานการณ์การเลือกตั้งเนี่ย มันถอยกลับไป ตั้งต้นใหม่เหมือนกับวันที่ 9 ธันวาคม 2556 ที่ผ่านมาเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ วันที่ 9 ธันวาคม รัฐบาลยุบสภา เพราะมวลมหาพี่น้องประชาชนหลายล้านคนมาชุมนุมเพื่อขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ แล้วเขาคิดว่าเขายุบสภาคืนอำนาจให้กับประชาชนแล้วประชาชนก็จะกลับบ้าน แต่จริงๆพวกเรามวลมหาประชาชนไม่ต้องการการยุบสภา แต่เราต้องการให้รัฐบาลลาออกใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ แล้ววันนั้นยุบสภาเนี่ย60 วันเลือกตั้ง คราวนี้ศาลวินิจฉัยว่าการเลือกตั้ง เป็นโมฆะ กกต.บอกว่ากว่าจะพร้อมที่จะจัดเลือกตั้งใหม่ อีก3 เดือนครับพ่อแม่พี่น้อง90 วัน เท่ากับเราถอย ติดลบกลับไปเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องจากเดิมที่ยุบสภาแล้ว60ตอนนี้มาแล้วอีก90 วันครับ รัฐบาลรักษาการยิ่งลักษณ์ ที่อยู่ในสภาพเป็ดง่อยเพราะว่าเป็นรัฐบาลรักษาการแล้วโยกย้ายข้าการก็ไม่ได้ จะโยกย้ายใครจะโยกย้ายโผทหารต้องไปให้กกต.เห็นชอบก่อน จะใช้เงินคงคลังก็ใช้เองไม่ได้ต้องไปขออนุมัติให้กกต.เห็นชอบก่อน จะใช้เงินจะใช้คนของราชการ ถ้าไปเข้าข่ายเอื้อประโยชน์ต่อการเลือกตั้งผิดอีก จะอนุมัติโครงการผูกพันงบประมาณไปถึงรัฐบาลต่อไปก็ทำไม่ได้กกต.ก็อนุมัติให้ไม่ได้ นั่นหมายความว่า เราอยู่ในสภาพอย่างนี้มาตั้งแต่ 9 ธันวา 2556 จนมาถึงนี่จะสิ้นเดือนมีนาและจะอยู่ในสภาพอย่างนี้ไปอีก3 เดือนเราเอาไหมครับพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลยิ่งอยู่ ประเทศชาติยิ่งเสียหายหนักเข้าไป ประเทศชาติเสียหายไม่ได้เสียหายจากการชุมนุมของพวกเรานะครับแต่มันเสียหายเพราะว่าเขายื้ออยู่ในสถานะที่เขาไม่สามารถทำหน้าที่ได้ พ่อแม่พี่น้องครับ ถอยกลับมาแล้ว สภาพการของรัฐบาลแย่กว่าเดิมอีกครับเพราะว่าโดนคดีไปอีกหลายคดีครับพ่อแม่พี่น้อง ตัวประธาน วุฒิสภาซึ่งเป็นคนในเครือข่ายของระบอบทักษิณ ถูกชี้มูลความผิดต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ไปแล้วใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง โดนไปอีกดอกหนึ่ง คุณยิ่งลักษณ์ ถูกแจ้งข้อกล่าวหาว่า ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ที่จะต้องกำกับดูแลโครงการรับจำนำข้าวหรือถ้าจะเรียกให้ถูกคือรับซื้อข้าวจากชาวนา เราเห็นว่ามันบกพร่องเสียหายมีการทุจริตคอร์รัปชัน แล้วไม่ลงไปใช้อำนาจหน้าที่ในฐานะนายกรัฐมนตรีที่จะไปดำเนินการแก้ไขถูก แจ้งข้อกล่าวหาไปแล้วครับ เข้าใจว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะชี้มูลความผิดถ้าชี้มูลความผิด ต้อง หยุดปฏิบัติหน้าที่อีกครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วเขาอยู่ทำไมนะครับอยู่แบบไม่มีศักดิ์ศรีเลย อันนี้อยู่เพื่อรักษาอำนาจของตนเองและพรรคพวกอย่างเดียว จะใช้เงินกู้เพื่อมาพัฒนาประเทศ ไม่มีใครขัดขวางเรื่องการพัฒนาประเทศแต่วิธีการไปกู้เงินเอามาใช้พยายามที่จะหลีกเลี่ยง เพื่อที่จะเปิดโอกาส ฉ้อฉลคอร์รัปชัน โครงการเงินกู้2 ล้านล้านบาทถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าทั้งวิธีการและทั้งเนื้อหาไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญอีกครับ รัฐบาลอยู่ในสถานะย่ำแย่กว่าเมื่อวันที่ 9 ธันวาคม 2556 อีกครับพ่อแม่พี่น้อง เราจะปล่อยให้คนพวกนี้เข้ามาสู่กระบวนการเลือกตั้งกลับมาสู่อำนาจรัฐแล้วเข้ามาคุมกระบวนการปฏิรูปต่อไปได้ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราจึงต้อง ปฏิรูปก่อนใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูเนี่ยนะครับว่าประเด็นการปฏิรูปประเทศที่ทางกปปส.ได้เปิดประเด็นขึ้นมาเนี่ย มีอยู่หลายเรื่องหลายประเด็นที่เราจะต้องปฏิรูปแต่บางเรื่องเป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการอย่างเร่งด่วน บางเรื่องอาจจะกำหนดกรอบไว้แล้วต้องการเวลาที่จะดำเนินการ มีเรื่องอะไรบ้างครับที่เราเปิดเวทีที่สวนลุมพินีแห่งนี้ มีอยู่6ประเด็นเรื่องใช่ไหมครับ การแก้ปัญหาความยากจนของพ่อแม่พี่น้อง ความเหลื่อมล้ำเพื่อที่จะสร้างสังคมที่มีความเข้มแข็ง อันนี้เป็นเรื่องแรก เรื่องที่สองการแก้ปัญหาทุจริตคอร์รัปชัน ซึ่งขณะนี้เป็นไปอย่างกว้างขวางเลยครับพ่อแม่พี่น้องเงินงบประมาณแผ่นดินไปถึงท้องถิ่น หักหัวคิวกลับมาส่วนกลางมีสูตรแบ่งกันชัดเจนว่า พรรคเอาไปเท่าไหร่รัฐมนตรีเท่าไหร่ข้าการเกี่ยวข้องเอาไปเท่าไหร่ หักกลับมา 30% ครับ ทำโครงการประชาสัมพันธ์หน่วยงาน จัดอีเวนต์กัน หักหัวคิว 50% ถึง 60% คอร์รัปชันจนไม่เหลือเงินจะไปพัฒนาประเทศแล้ว อันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องแก้ เรื่องที่สามการกระจายอำนาจ โดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรม เรื่องที่สี่เรื่องของการ ปรับโครงสร้างของ องค์กรตำรวจ เรื่องที่ห้าเป็นเรื่องของการปฏิรูประบบการเมือง และการตรวจสอบต่างๆ และเรื่องสุดท้ายคือการปฏิรูประบบราชการ แล้วยังมีประเด็นเรื่องอื่นๆซึ่งอาจจะไม่ได้ระบุ ไว้ในที่นี้แต่มีการพูดในเวทีต่างๆเช่นเรื่องการพลังงาน เรื่องสิ่งแวดล้อม ประเด็นต่างๆเหล่านี้มีทีมวิชาการมาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องทราบประเด็นสาระ ไปเป็นระยะระยะแล้ววันนี้ผมจะมาพูดเรื่องเดียวครับคือเรื่องของ การปฏิรูประบบการเมือง โดยเฉพาะในเรื่องของ การปฏิรูปการเลือกตั้ง พ่อแม่พี่น้องครับถ้าเราไม่ปฏิรูปการเลือกตั้ง แล้วเข้าสู่การเลือกตั้งก่อน ภายใต้กฎหมายที่มีอยู่กระบวนการที่มีอยู่องค์กรที่มีอยู่ เราไม่มีทางจะเปลี่ยนแปลง การเมืองของเราให้ดีไปกว่านี้ได้ เราก็จะได้นักการเมือง ในสภาพแบบที่เราเห็นเนี่ยครับ ที่เข้ามาใช้อำนาจรัฐ เกินขอบเขตเพื่อแสวงหาประโยชน์ เราได้นักการเมืองที่มาทุจริตคอร์รัปชันตั้งหน้าตั้งตาที่จะคอร์รัปชันหาประโยชน์ส่วนตน จะมีสักกี่คนนะครับที่พูดถึงประโยชน์ส่วนรวมของสังคมประเทศชาติ มาดูในกระบวนการของการเลือกตั้งที่เราต้องปรับปรุงนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับปัญหาครับ พรรคการเมืองในระบบการเมืองของเราเนี่ย แต่ละพรรคมุ่งมั่นที่จะเอาชนะการเลือกตั้ง จนไม่คำนึงถึงวิธีการที่ใช้ว่าจะถูกหรือผิดกฎหมาย ไม่คำนึงถึงวิธีการแข่งขันกันว่ามันจะถูกต้องด้วย จรรยาบรรณหรือไม่ พ่อแม่พี่น้องครับ เรากำหนดให้มีสสประเภทบัญชีรายชื่อ กำหนดมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญ 2540 เจตนารมณ์ของการกำหนดสสบัญชีรายชื่อ มีเจตนาที่จะให้พรรคการเมือง เอาบุคคลที่มีความรู้ความสามารถภูมิหลังดีๆที่จะสามารถเข้ามาเป็นนายกได้มาเป็นรัฐมนตรีได้เอามานำเสนอให้เห็นเลยว่าถ้าพรรคนี้ได้รับการเลือกตั้งเสียงข้างมากคนเหล่านี้แหละจะเข้ามาเป็นรัฐมนตรี มาเป็นคณะรัฐบาล เจตนารมณ์ดี คุณทักษิณมาแปรเปลี่ยน ทำให้เจตนารมณ์นี้ผิดเพี้ยนไปจากที่กำหนดไว้ มากำหนดบัญชีรายชื่อเพิ่มขึ้นอีก แล้วเปลี่ยนบัญชีรายชื่อ อันเนี้ยสสบัญชีรายชื่อเนี่ยกลายเป็นรายชื่อของคนที่สนับสนุนด้านการเมืองให้กับพรรคของเขา สนับสนุนด้านการเงินให้กับพรรคของเขา เอาคนที่หน้าตาไม่ดีลงสมัครสสเขตไม่ได้ เข้าสู่บัญชีรายชื่อ เพราะคนเหล่านี้ลงสสเขตก็จะไม่ได้รับการเลือกตั้ง พ่อแม่พี่น้องทราบไหมครับ การเลือกตั้งวันที่2 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาที่โมฆะไปเนี่ยจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย เรามาดูบัญชีรายชื่อของพรรคเพื่อไทย มีคนต่อไปนี้ครับ ลำดับที่ 19 ณัฐวุฒิใสเกื้อแกนนำเป็นเลขาธิการของนปช.ครับตอนนี้ครับพ่อแม่พี่น้อง คนอย่างนี้แหละมาอยู่ในบัญชีรายชื่อโชคดีที่มันโมฆะไปแล้ว ลำดับที่ 20 จตุพรพรหมพันธ์ครับ ประธานนปช.คนปัจจุบันครับ และอย่างนี้การเมืองมันจะดีขึ้นยังไงครับ ลำดับที่ 35 วีระการมุสิกพงศ์ครับ อดีตแกนนำนปช.อันดับที่ 38 พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ อันดับที่ 41 เลืองไกรลีกิจวัฒนะ อันดับที่ 45 วิภูแถลงพัฒนภูมิไทย อันดับที่ 49 พายัพปั้นเกต อันดับที่ 54 ลัดดาวันวงศรีวงศ์อันดับที่ 74 สุพรอัฏฐาวงศ์ อันดับที่ 75 อลิสมันพงเลืองรอง ชื่อเหล่านี้แหละครับอยู่ในบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยครับพ่อแม่พี่น้อง ที่สำคัญ เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญเนี่ยเบอร์หนึ่งของบัญชีรายชื่อ เป็นรายชื่อที่คาดหมายว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรี เจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ เบอร์หนึ่งของบัญชีรายชื่อควรจะเป็นหัวหน้าพรรคการเมืองพรรคนั้น ซึ่งเป็นกรรมการบริหารพรรคด้วยจะได้มีความรับผิดชอบ ยิ่งลักษณ์ลงบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งไม่เป็นทั้งหัวหน้าพรรคและไม่เป็นทั้งกรรมการบริหารพรรคตั้งใจเข้ามาไม่รับผิดชอบครับพ่อแม่พี่น้องเอาแต่ตำแหน่งนายกอย่างเดียวครับพ่อแม่พี่น้อง บ้านเมืองจะฉิบหายอย่างไรไม่เกี่ยวกับแก เพราะแกไม่ต้องรับผิดชอบ ทำกันอย่างนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้อง สมัครสสหัวหน้าพรรค ควรจะได้แสดงคุณสมบัติของตัวเองความรู้ความสามารถของตัวเอง ควรจะเข้าร่วมประชันวิสัยทัศน์ หรือที่เขาเรียกกันทั่วๆไปว่าต้องไปดีเบตกับผู้สมัครแข่งขันคนอื่นๆจากพรรคอื่นๆทั้งคุณทักษิณ ทั้งน้องสาวยิ่งลักษณ์สมัครลงรับเลือกตั้งไม่เคยไปดีเบตกับใครไม่เคยไปประชันวิสัยทัศน์กับใครเพื่อจะไม่ต้องแสดงจุดอ่อนของตัวเองให้สังคมรับรู้แอบซ่อนตั้งแต่สมัครรับเลือกตั้งครับพ่อแม่พี่น้อง เราจึงปล่อยให้กระบวนการเลือกตั้งแบบนี้มันดำเนินต่อไปไม่ได้ต้องไปแก้ไขกฎหมาย ทั้งกฎหมายพรรคการเมืองกฎหมายการเลือกตั้งกฎหมายกกต.มาดูปัญหา ในเชิงโครงสร้างพ่อแม่พี่น้อง ในเชิงโครงสร้างพรรคการเมืองของเรา ปัจจุบันนี้เนี่ย เปิดโอกาสให้ทุนผูกขาดนายทุนผูกขาด หรือทุนสามานเข้ามาครอบครองเป็นเจ้าของพรรคการเมือง ใช้เงินเข้ามา ซื้อพรรคการเมือง แล้วใช้เงินเข้าไปซื้อเสียงในกระบวนการเลือกตั้ง ได้สสเข้ามาจำนวนมากเข้าสู่การมีอำนาจรัฐพ่อแม่พี่น้อง เมื่อทุนเป็นใหญ่ เขาก็บริหารพรรคการเมืองแบบบริษัทจำกัด นายทุนเป็นเจ้าของพรรคการเมืองสสไม่ใช่ ตัวแทนของประชาชนแต่เป็นพนักงานของพรรคการเมือง เขาจึงสั่งซ้ายหันขวาหัน ให้ยกมือ โหวตรับกฎหมายจะเป็นกฎหมายที่ชอบด้วยเหตุผลหรือไม่ชอบด้วยเหตุผลไอ้พวกนี้ยกตามสั่งครับพ่อแม่พี่น้องเราจะรับมันได้ไหมครับ เราคงปล่อยให้สภาพการเป็นอย่างนี้ไม่ได้ กกต.เป็นองค์กรอิสระ รับผิดชอบดูแลจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม แต่กกต.นั้น ถูกครอบงำ ตั้งแต่กระบวนการสรรหา กกต.ชุดที่แล้ว ถอยกลับไปชุดที่สอง อันนั้นถูกครอบงำหนักเลยใช่ไหมครับชุดสามหนาห้าห่วง แล้วเป็นต้นเหตุที่ทำให้การเลือกตั้งไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นเหตุหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมืองมาถึงทุกวันนี้ กกต.ชุดต่อมาคือชุดที่เพิ่งพ้นวาระไป ก็ ทำ พฤติกรรมคลุมเครือ แต่พ้นจากวาระปุ๊บไปเป็นที่ปรึกษาพรรคการเมืองเลย แสดงให้เห็นว่า ไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่โดยชอบธรรม ต้องลงไปดูว่า กฎหมายจะแก้ไขให้องค์กรเหล่านี้เนี่ย สามารถจะปฏิบัติหน้าที่ ในฐานะที่เป็นองค์กรอิสระได้จริงๆที่สำคัญครับพ่อแม่พี่น้องกกต.ชุดที่แล้ว เขาให้มาคุมมาจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรม ดันไปจัดฝึกอบรมครับ เอานักการเมืองเอาข้าการระดับสูงเอานักธุรกิจมาเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่าย สัมพันธ์กันอุปถัมภ์กัน แล้วจะไปจัดการเลือกตั้งให้บริสุทธิ์ยุติธรรมได้อย่างไรในเมื่อตัวเองเข้าไปอยู่ในฐานะของอาจารย์ใหญ่ ของนักการเมืองของข้าการที่เข้ามาผูกความสัมพันธ์ทางสังคมต่อกัน กกต.ชุดปัจจุบัน ผมเสนอว่าน่าจะไปทบทวนบทบาทตรงนี้แล้วถ้าเลิกได้ เลิกเถอะครับ อย่าไปจัดฝึกอบรมเลยเอาแค่การเลือกตั้งเนี่ยจัดให้ดีๆก็เหนื่อยแล้วครับ อย่าไปเสียเวลาทำหน้าที่ซึ่งไม่น่าจะเป็นหน้าที่ของ องค์กรของตัวเองเลยใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาดูปัญหาของกระบวนการเลือกตั้ง กระบวนการเลือกตั้งก็มีปัญหาอยู่ เราเปิดเวทีพูดคุยกันเนื่องจากกระบวนการของการปฏิรูปมันยังไม่เปิด ความคิดก็ยังหลากหลาย ถ้ายังไม่มีกระบวนการมันยังหาข้อยุติไม่ได้ เราก็ได้แต่พูดคุยกันว่ามี แนวทางการจัดเขตเลือกตั้งแบบนี้แบบนั้นแบบนี้ หลายรูปแบบ วิธีการลงคะแนนก็มีหลายแบบการนับคะแนนนับมารวมกันที่ส่วนกลางหรือว่านับที่แต่ละเขตเลย ก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ เพราะกระบวนการปฏิรูปมันยังไม่เปิด เริ่มต้น คุยกันไปก็ได้แต่ มีความเห็นต่างๆกัน เราก็รอกระบวนการที่มันจะเปิดเนี่ยครับ มีการใช้เงินซื้อเสียงโดยตรง ผ่านเครือข่ายหัวคะแนน ทำให้ผู้สมัครใหม่ยากที่จะเข้าไปแข่งขันได้ เพราะว่าผูกขาดฐานเสียงไว้ตายตัวเลย การเมืองอย่างนี้ ไม่มีทางเลือกใหม่เปิดให้ประชาชนได้พิจารณาเลย เราเห็นแต่คนหน้าเดิมญาติของคนหน้าเดิม การเมืองคงปฏิรูปยาก เพราะมันติดพันด้วยผลประโยชน์ของแต่ละบุคคลที่เข้ามาสู่อำนาจรัฐ มีการใช้นโยบายประชานิยมไปหาเสียง จูงใจ ขนาดนโยบายประชานิยมล้มเหลวแล้วมันยังเอาไปหาเสียงได้อีกเลยครับพ่อแม่พี่น้อง โครงการจำนำข้าว ไม่มีสตังค์จ่ายค่าข้าวที่เอาข้าวจากชาวนามาแล้ว ยังไปหาเสียงเลือกตั้งอีกว่าต้องเลือกพรรค เพื่อไทยที่เป็นรัฐบาลจึงจะได้เงินค่าข้าวชาวนาจึงได้เงินค่าข้าวถ้าเลือกพรรคฝ่ายค้านโครงการจะล้มเดี๋ยวจะไม่ได้เงินค่าข้าว โอ้โหมันเล่นทั้งขึ้นทั้งลงเลยครับพ่อแม่พี่น้องขนาดนโยบายล้มเหลวมันยังเอาไปหาเสียงได้อีก อย่างนี้ไหวไหมครับ มีการใช้ข้าราชการที่อยู่ในเครือข่ายอุปถัมภ์ของฝ่ายการเมือง เข้าไปเกื้อกูลในกระบวนการ เลือกตั้ง ฝ่ายปกครอง ตำรวจทหาร ข้าการสายอื่นๆเพราะฉะนั้นใครที่ยึดกุมเครือข่ายเหล่านี้ก็จะได้เปรียบ พ่อแม่พี่น้องครับสภาพการสภาพปัญหาต่างๆเหล่านี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเนื่องจากพฤติกรรมของตัวนักการเมือง และอิทธิพลของเงินที่เข้ามามีอิทธิพลต่อ กระบวนการและกลไกของการเลือกตั้ง เป้าหมายของการปฏิรูปการเลือกตั้งจึงอยู่ที่การที่เราจะต้องแยกอำนาจอิทธิพลของเงิน ออกจากการเลือกตั้งให้ได้ครับพ่อแม่พี่น้องเป้าหมายต้องอยู่ตรงนี้ รายละเอียดว่าเราจะแยกอำนาจเงินออกจากกระบวนการเลือกตั้งเพื่อให้กระบวนการเลือกตั้งเนี่ย เป็นการใช้เหตุและผลของพ่อแม่พี่น้องประชาชนจริงๆเนี่ย มีอยู่ แต่เราต้องหยุดอำนาจรัฐที่รักษาการอยู่ในปัจจุบันนี้ให้ได้ก่อน แล้วจึงจะเข้าสู่กระบวนการของการปฏิรูปประเทศตรงนั้นเนี่ยเราจะคุยเนื้อหาของการปฏิรูปที่สามารถจะมีข้อยุติได้ วันที่ 29 มีนาคม ที่จะถึงนี้ ที่แกนนำกปปส.นัดชุมนุมใหญ่ใช่ไหมครับพ่อแม่พี่น้อง เราต้องมากันอย่างมืดฟ้ามัวดิน เพื่อมาหยุดอำนาจรัฐของรัฐบาลรักษาการให้ได้แล้วเปิดเข้าสู่กระบวนการปฏิรูปให้ได้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ กลับไปฝากไปบอกเครือข่ายญาติพี่น้องเพื่อนฝูง วันที่ 29 มีนาคมมากันให้พร้อมปฏิบัติภารกิจตามที่แกนนำกปปส.ได้วางแผนและแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทราบครับ วันที่ 29 มีนาคม เราพบกัน อย่างพักพร้อมครับพ่อแม่พี่น้องครับสวัสดีครับ